คือบัญชี TikTok ของ ใยไหมนะครับ ซานีชอบกินข้าวหมกก็ถูกแบน คือ ใยไหมแบบตั้งใจทำวิดีโอมาก แต่สุดท้ายก็แบน TikTok ใยไหม ไม่มีเหตุผลไม่อธิบายไม่อะไรสักอย่างเลย อยู่ก็แบนเลย คือใยไหมเสียความรู้สึกเสียใจมาก น่าสงสาร เพราะแบทก็คิดมาตลอดเลยว่า คือ TikTok มาตรฐานในการแบนอ่ะไม่ดี นี่พูดตรงๆเลยนะ พ่อใช้ TikTok พ่ออยู่ในวงการแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนี้มานาน พ่อรู้เลยว่าเออ ไอระบบหลังบ้านของอะไรเนี่ย มันเสถียร อันไหนเอาเปรียบ อันไหนแบบ บอกตรงแล้วเฮงซวยอะไรเงี้ย TikTok นี่แหละเหนือการคาดหมายเลยเดาอะไรไม่ได้เลย อย่างอื่นพอจะเดาได้แต่ TikTok พอได้เลยรู้ได้เลยว่าทำงานกับ TikTok อ่ะทำงานอยู่บนความเสี่ยง ไม่เสถียร ว่าก็รู้อยู่แล้วมันสักวันหนึ่งบัญชีของลูกจะต้องถูกปิดนั่นแหละ TikTok มีนโยบายกระจายฐานคนใช้งานให้กว้างให้เยอะก่อน คือทำให้แบบมียอดวิว มีคนดันนู่นดันนี่คนดูทำให้ตัวเองคิดว่าเอ้ยดังยอดวิวเยอะ แต่สุดท้ายเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งก็จะไม่ดันไม่ขึ้นให้ขึ้นฟีดก็จะ drop ไป มันเป็นอย่างนั้น มันเอาเปรียบ มันต้องการแค่กระจายฐานคนดูให้ดึงคนแค่เข้ามาเล่น เพื่อจะใช้ฐานตรงเนี้ยในการขายสินค้ายิง ad หรือโฆษณาต่างๆตามมาต้องการขยายฐานคนดู และประสบความสำเร็จด้วยทำให้ TikTok มีผู้ติดตามที่คนใช้แพลตฟอร์มที่รวดเร็วและกว้างขวางเป็นอย่างยิ่งนั่นคือกลยุทธ์ของเขา และพวกเราก็เป็นเหยื่อ และเด็กคนหนึ่งก็ต้องมาร้องไห้ สงสารมากเพราะตั้งใจทำมาก ฝากทุกอย่างไว้กับแพลตฟอร์ม โลกของเด็กมันใบเล็กมันมีอยู่แค่นั้น แต่สุดท้าย TikTok ไม่รู้อะไรหรอก ลูกก็ยังไม่รู้ แต่พ่อเข้าใจโลก TikTok มันเป็นธุรกิจ ผลประโยชน์ของเขา เราเป็นคนใช้งานเราต้องเจียมตัวลูก เราไปใช้แพลตฟอร์มเขา เขาจะทำอะไรกับเราก็ได้ เล่นกับความรู้สึกคนมาก TikTok พบกับช่องใยไหมชวนเล่น เย่ เย่เย่มีพลังหน่อยมีพลังหน่อยดีขึ้นแล้วใช่ไหมโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
โอเคขึ้นเลยอ่ะ
หายเสียใจแล้วใช่ไหม
อ่ะแล้ว
อืม
อ่ะแล้วคราวนี้หนูก็ยังเล่น TikTok อยู่นี่แหละ แต่ว่าหนูไม่ลงคลิปอะไรเลย แค่ลงสองสามคลิปแล้วก็ไม่ลงอีกเลย
อืมตอนนั้นคือ ใยไหมเสียใจจริงๆก็เราก็พูดออกไปแต่ตอนนี้ ใยไหมก็กลับไปเข้าบัญชี TikTok แต่ไม่ได้ลงคลิปอะไรก็คือไปเล่นไปส่องไปดูงาน ดี ไอ วาย งานประดิษฐ์
แต่ว่าส่วนใหญ่แต่ว่าตอนนี้เปิดช่องใหม่แล้วเป็นซันนี่สมบัติแต่ YouTube
อืม ช่องส่วนตัวนะไอ้เข้าส่วนตัว
แต่ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปเลยเลยเพราะพ่อไม่ลงให้หนู
ก็มาดูช่องใยไหมชวนเล่นก่อนเนี่ยใยไหมก็มีหลายบทบาทไงถ่ายคลิปลงช่องใยไหมชวนเล่นเสร็จแล้วก็ต้องไปถ่ายคลิปให้กับช่อง Fun Family ไปเป็นตัวป่วนในทีม
<laughs>
<laughs> ก็มีบทบาทในช่อง Fun Family มากขึ้นแต่ใยไหมชวนเล่นก็ยังเล่นเหมือนเดิมจะมียายหม่อนเข้ามาแจมมากขึ้นพ่อแบทก็มาช่วยถ่ายมากขึ้นมีทีมงานพี่ๆเข้ามามากขึ้นแล้วก็โตกันขึ้นแล้วเราก็โตไปด้วยกันนะครับ
หนูโตส่วนใหญ่หนูก็โตแค่มาหนึ่งเซนเอง
หนึ่งเส้นนะอย่าพูด อ่ะจากคลิปที่พาไปฉีดยาเพื่อรักษาอาการสาวก่อนวัยอืม
อย่า
นะแล้วก็จะมีน้องยายหม่อนเข้ามามากขึ้นเออ
เนี่ยเสียงยมอน
ใช่
มาเร็ว
มานี่เร็ว
มามามาออกบทนะมันไม่ค่อยมาออกบทเลย
นั่นเร็วเร็ว เร็วนี่ นะครับคราวนี้เราจะสัญญานะเราจะทำคลิปสม่ำเสมอแล้วก็มีคลิปสนุกสนุกชวนเล่นชวนสนุกเป็น story เป็นซิทคอมเป็นแบบ
ยอ
vlog พาเที่ยวพาอะไรมากขึ้นนะครับโอเคนะ
ชา
อาการดีขึ้นแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้
โอ้
โอเคครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องใยไหมชวนเล่นเย้